ยายแถมนะลูกเด้อ
นี่ครับแถมโอ้โลนึงได้เยอะด้วยเนี่ย
โลหนึ่งลูก
แล้วซิมมึงอีกจะบาทกัน
จำเป๊ะเลยลูก
ของใจของใจ
อร่อย
อันนี้เขาหนึ่งแล้วเขาย่างครับเนี่ยปิ้ง
เขาต้มมาลูก
เอาต้มเอา
เขาเผาไฟดีๆแล้วทุบทุบทุบออก
อ๋อเผาไฟดีๆแล้วเป็นต้ม
ทุบทุบทุบออกแล้ววันนี้เขาก็ไปล้าง น้ำเกลือให้ดีๆเขาก็มาต้มใช้ตะไคร้ใบมะกรูดลูก
คือโลหนึ่ง อันนี้แหละ เอาไปสู้ผู้เฒ่ากิน
อร่อยลูก
เอาไปให้ยายเรากินน้ำเน่น
อีหยังเนาะ
จ้าไปย้ำลูกย้ำแกงใส่ผักขี้เหล็กลูก
เอานี่จากโลหนึ่งให้ยายเรา คือจะเอาแบบนี้
เอ้ย ก็ซื้ออันนั้นแหละ
เอาอีกอันหนึ่ง
เอาไปยัง
มันกินโดนดิ
50 บาท
มันเจ็บได้โดนบันไดครับเนี่ย
เก็บไว้เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์ก็ได้ลูก
โอ้
50 บาทสิ
เออจังค่อยแบ่งออก แซ่บดิจำปีกัน
จับไปเลยครับ
อิ่มพอดี
สองจังบาทค่ะ
กินเลยลูกละแซ่บลูก
คุณรู้ไหมว่าตลาดที่ไหนเนี่ย
จิ้มแจ่วแล้วลูกอร่อย
ครับปะเทียมันนิ่มดีเด้เอาใช้ตู้เย็นมาแต่เฮ็ดยำมา
ใส่ตู้เย็นละจะไปย่ำข้าวคั่วหัวหอมบางน้ำเปรี้ยวๆใส่ลูกสุดยอดลูก
มันอยู่แตะโดนเหรอดิเอ็นมันอยู่ได้โดนดิเนี่ย
ได้โดนเป็นเดือนก็ได้ลูก
ว่าแซ่บหลายเจม
ครับ
กินง่ายครับมันนุ่ม
200วะ
เห็ดบดอ่อน อันนี้ผมก็ขายเหมือนกัน นี่แหละมักพวกแก้มเราเขาจะเอาไปแก้มเราเนาะ คือดีแต่ครับซื้อไปให้เพื่อนแก้มเราไหม ขนาดผู้กินเรายังมีคนกินหอดปะเหนียวเอ้ยสุดยอดเลย อันนี้หนังมันดิ ถุงจะบาทละครับถึงจังสิ อ๋อ หนังแห้งครับ
50 บาทได้จ้าจำเป็น
ไปแกงนะคะ
โอ้แมงทับ
เฮ็ดไปแกงค่ะ เฮ็ดไปแกงนะจ้า
ถุงละจะบาทครับแมงทับ
ถุงละ100
ถุงละ100โอ้เพิ่นไปเฮ็ดจังไดกินเนาะคั่วติ
แกง ไปแกงจ้า
แมงไทยเท เขียวแมงทับสวยครับ นี่แมงทับไทยเทก็มี
แม่ครับก็เลย
ครับ
ไปแกงค่ะ
เธอมองมึงแมงทับไทยเท มันเป็นสีไทยเทไหม
ว้าอยู่น้ำปลาไว้อยู่กาฬสินธุ์เลยจ้ะ
โอ้เก็บน้ำปลาอ้อยบ่ครับเนี่ย
บ่จ้ะ
น้ำต้นไม้
เอาตอนนี้สมัยฉันเด็กน้อยฉันเก็บน้ำปลาไว้
ปลาอ้อยเทสิมีเลยนี่
เว้ยแดงสิบ่มี
มันมีมันโดนๆมันสิหลงเขา
อ๋อ
นี่ค่ะป้าอ้อยมีต้นไม้หลาย
ก็ทำ ตอนฉันอยู่กาฬสินธุ์ฉันเก็บน้ำปลาอ้อย
นี่ครับ ตลาดอะไรคุณรู้ไหม เส้นนี้จะไปห้วยเม็ก หอมเห็ดแต่ว่า อันนี้เห็ดยังครับเนี่ย โอ้เห็ดหำฟาง หำฟาง
พี่ซื้อแล้วมาจ้ะ มีน้อย
ของปลา อันนี้ยังครับนี่
มักเบน
บักเบง
เบนมักเบน
บักเบน
จ้า
คือว่าอ่ะ
อันนี้ผมขอท้ายเนาะอันนี้เห็ดเพาะมันปะครับ
พอครับเฮ็ดพอเอา50 ถุงหนึ่ง3ถุงหนึ่ง9หลายๆคือทำ
เห็ดเพาะ เพาะ
หลายคน
หลาย
จานละ100ครับจานละ100
จานละ100
สองจานลดให้180เฮ็ดพอหนังอ่อน
เห็ดเพาะ
คือไปแกงแน่
อ้วนอ่อนนี่บ่แข็งอยู่เนาะ
จ้า
เห็ดเพาะ
จานละ100ละ100ครับสองจาน180
อันนี้เขายังครับนี่
เขาเมาครับ
โอ้เขาเมาเขาต้องไปหนึ่งอีกเลยครับเป็นจังซี่ หรือจังไดครับเขาต้องไปหนึ่งอีกบ่ครับเนี่ย
กินได้เลยก็ได้
อ๋อ
เอาไปหนึ่งก็ได้ เอาไปวัดมาได้หนึ่งไหมล่ะเอาแค่น้ำต้มน้ำใส่น้ำตาลจังหน่อยหยอดใส่
อ๋อต้มน้ำแล้วนี่เอาใส่มันนุ่มอยู่แล้วเนาะนี่เนาะ
นุ่มอยู่แล้วมันเป็นข้าวเมาคือมันพร้อมกินเลยแม่แล้วคนก็กินแบบนี้เลย
ครับ ข้าวเมา
ข้าวเมา
ถุงละจักบาทแล้วครับนี่สิ
อันนี้20อันนี้50อันนี้100
หายากหายาก
หายากปีละเที่ยวลูกหล่ะ
พี่น้อง ปีละเทือ
ปีละเดือน
ปีละเดือนติ อันนี้เห็ดยังกะครับเนี่ย
ผลข้าม
เห็ดผึ่งถ้ำ
จ้ะ ผลตับเตา
ตับเต่าโอ้เพิ่งเคยเห็น มันอยู่น้ำดินอันดินถ้ำดินดำนี่ดิครับ
จ้ะดินโคก
โอ้ ดินโคกนี่นะอยู่ในป่าอย่างนี้นะ มันก็เคยเห็นเพิ่นเห็ดอีหยังจังใดกินครับ
แกงจ้ะ
แกงเนาะ นี่นะครับเห็ด เผิงถ้ำบอกภาษากลางบ่ถือหรอกเห็ดผึ้งเห็ดตับเต่าจังซี่เนาะ
เฮ็ดตับเต่า
อ๋อเห็ดผึ้ง
มีได้ล่ะเห็ดรวมก็มีเห็ดตับเต่า
โอ้พุ่นน่ะเห็ด คันบ่มาตลาดนี่บ่เห็นเลยเลยครับเห็ดจังซี่
เฮ็ดทำข้านนั่นแปลกๆ
เพิ่นมึงในของแปลก
ของแปลก
เอามันเป็นสีเหลืองจังซี่เองบ่ครับเนี่ย
นี่เหลืองเป็นจังซี่ค่ะ
ปอกออกแล้วมันก็จะเป็นจังซี่
มันปอกออกสิเป็นขาว
อันที่เวลาแกงเป็นอันเนิร์ดๆเป็น
แม่
อ๋อเป็นเมือกๆอ่ะอ๋อ
ยำพุด
มันสิอ่อนนม
ยำพุดปัดพุดปัด
เห็ด
เอาไปแกงใส่กันนี่ขาย120นี่สองจาน
เห็ดหำฟัน
เสียบไม่
หำฟันหรือว่าหำฟาง
หำฟานหำฟานฟาน
โอ้หำฟางเฮ้ยว่า
ผู้สาวนั่นก็หำพระ
เออ
คันเลี้ยงเลี้ยงก็หำพระบอกแล้วก็หำฟัน
โอ้ครับผมบ่เคยเห็นครับ
เอาไปแกงยังไง
ผมเคยเห็นแต่เห็ดเพาะไหมแต่เห็นนั่น
แนวแปลกๆไปให้เพิ่นเบิ่งแน่ซื้อไปให้เพิ่นเบิ่งแน่
เอาไปแจงไงไปแจงซื้อให้เพื่อนไปแจง
แปลก
จังได๋สิกินเป็น
แปลก
แต่ว่ามันนิ่มดีเด้เธอ
นิ่มดี
เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดกินเป็นบ่เนี่ย
ให้ทำค่ะ
เฮ้ยเห็นทำพาจังได๋
หิวบ่ นั่นแหละ
เธอคือรู้จัก
มันจะบ่ฮู้จัก ต้นบานนี่
จักบาทล่ะครับถาดจังซี่
80ลูก
โอ้80
120นี่ขายใส่กันนี่
โอ้เพิ่นขายด้วยกัน120
สองอันร้อย
เอออันนั้นเฮ็ดร่วมไปแจงใส่น้ำมันนั่นแซ่บ
อันนี้ก็สองจาน50
อืม
เห็ดไผ่เห็ดไผ่เห็ดเพกเห็ดเพกเห็ด
อันนี้เฮ็ดอิหยังครับเนี่ย อยู่น้ำกอไผ่กอเพียกันติ
แม่นแม่นเห็ดเพ้กเห็ดไผ่นี่อ่อนดีกว่าเห็ดขอนขาวนี่กินดีกว่าขอนขาวเห็ดบดมันบ่หยาบ
โอ อันนี้เคยเห็นอยู่ แปลกที่สุดอยู่ในตลาดเฮานี่คือหยังครับ
แปลกดิ
อาหารแปลกที่สุดคือหยัง
ตัวไม่ได้แปลกเลยก็แปลกแบบนี้แหละ
แต่แมงทับแมงทับแมงขับก็ว่าแปลกอยู่เด้เมื่อกี้นี่
เออแม่งคับกะลาย
สารคามมันบ่มีไง
หลายเพราะว่ามันของดง
เออมันกลางดงเนาะ
อยู่ทางสารคามมันบ่ค่อยมีดอกสารคามก็มาซื้อพี่แหละขอนแก่นก็มาพี่ล่ะ
ของอยู่ในป่า
เนาะมันเอานี่ไปขายเนาะตลาดน้องแว้งนางไหมเพิ่นมาเอานี่บ่ฮึ
มาเอานี่เบิด
ตลาดแว้งนางเพิ่นมาเอานี่บ่วะไปขาย เห็นอันนึงแบบๆอยู่หั่นแม่นอันเท่าบ่หั่นนี่นั่นน้ำเพิ่น
เขาอยู่ใส่กับมีไงดอก
บัก นั่นนะ เออไข่ผำไปดูไข่ผำกัน ถ้าพี่น้องไปเบิ่งไข่ผำกัน ขออนุญาตได้ด้วยครับผม
จ้าไข่ผำค่ะบักพริกน้ำปลาหวานบักม่วงค่ะ
ไข่ผำ เฮาไปเอามาจากน้ำหนองสาไปโกยเอาที่ติครับไข่ผำ
คนมีผาด่างลากขึ้นมาเลยค่ะ เป็นเรื่องเป็นบอบอเลย
โอ้เลี้ยงไข่ผำโดยตรงเลยติ
แม่เลี้ยงไข่ผำโดยตรงน้ำสาบมีป่ามีหยังเลย
โอ
มาเลี้ยงไข่ผำโดยต้รง
เธอกินเป็นบ่เนี่ยเธอกินเป็นบ่
เพราะมันป่ามาก
มกกิน
เอาหยังไปกินของเพิ่นนี่
มะขามกินเลยมะขามมะม่วงซิมได้พี่บ่กินเนื้อค่ะ
มะขาม นี่ของฟรีเพิ่นให้กินแนว <laughs> อันนี้อย่าไปกินอันนั้นกินอันนี้
มันสิคำ
เออเดี๋ยวเบิ่งเท้าก่อนเออบักผำก่อน
ไข่ผำ ไข่ผำค่ะ
มัน เป็นผักบ่ครับนี่
มันเป็นผักเป็นสลายน้ำจืดห้อง
อืม
มกไข่แกง
เธอก็บ่ซื้อไปย้ายนี่
เห็นไหมคะ
เราอยากกินเป็นบ่ล่ะ
เป็นผู้เฒ่าก็มักจังซี่แหละค่ะกินง่ายๆเนี่ยผู้เฒ่า
คันเฮาซื้อไปเฮ็ดเมนูพี่น้องสิอยากเบิ่งบ่นอนี่แหม
ส่วนมากก็เจ้าก็ซื้อไปฝากผู้เฒ่ามันกินง่าย
บักไข่ผำ ฮะเธอเฮ็ดบักไข่ผำใส่กับอันนั้นได้บ่
เขาสิอยู่คำบ่
บ่
ใส่กับหนังม้วนหนังก้อย
มันใส่ได้อยู่ติ
ได้
ถุงละจักบาทนี่ครับ
ถุงละ23ถุง50
นั่นซื้อถุงนึง20 บาทซื้อถุงนึงได้บักหลาย
มาเป่าดูสิเป่า
แต่ลองมองได้
เอา 20 บาทเอาถุงนึงครับ
ไป
<laughs>
จะใส่น้ำหลายมันจะ
เดี๋ยวใส่น้ำหลายมันบ่
แม่ค่ะ
โอ้ บ่ต้องใส่น้ำเลยเด้ โอ้ นี่ครับอันนี้ไอ้นั่นมะขามป้อม อันนี้ กระเทียม
ผักเล็กก็มีค่ะ
นี่ก็ตั๊กแตนครับ อันที่คำ ครับผมไปพูดไปยังก่อนยังก่อนขึ้นยังก่อนน้ำบึงน้ำยังก่อนทั้งลำเปล่าลำเปล่า อีไก่ ครับครับไปลำเปล่าครับ ขอบคุณครับนี่ครับตลาดป่าของป่าก็มีคล้ายๆกันนี่แหละ คล้ายๆกันครับเหมือนมาก ของป่าของป่าของดง ยอดสุดยอด
จำไปเลยครับเอาอันนี้ที่มึงอันนี้เลยจำไปมัน
คงจะรู้กันเนาะว่าที่นี่ที่ไหนเนาะ
มันสิบ่ทันเจ้าไปเกียร์บ่มีเกียร์ก็แห้งเลย
อีไกลปะ
น้องชี้
น้องกรุงศรี เดี๋ยวจะพาไปบ้านยายเจม ไปบ้านยาย ยายก็คือบ้านแม่บ้านแม่เจม น้องกรุงศรีครับ เจมเป็นคนหนองกรุงศรีนะ
คนกาฬสินธุ์ตั้งแต่เกิด
คนกาฬสินธุ์ครับ ไป คงจะรู้กันอยู่เนาะว่าตลาดอะไร ตลาดกลางดง นะครับ เจอกันที่หนองกรุงศรีครับ